ฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 3 4 ชุด 2 ตัว 31 39 83 63 42 47 04 54 เจ้าพ่อปากแดง งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 1 5 6 ชุด 3 ตัว 8 5 6 9 5 0 2 6 1 เลขชุด 2 ตัว 5005 5445 5885 6116 6556 6886 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่น 0 เข้าหลัก 10 บน ชุด 2 ตัว 07 เข้า 2 ตัวบน ผังเลขล็อก งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่นในตาราง 6 2 9 5 4 เลขชุด 2 ตัว 52 54 56 59 42 45 46 79 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่นในตาราง 7 เข้าหลักหน่วยบน 9 เข้า 2 ตัวล่าง